สแกนมา นี่ สแกนทันบ่ สแกน โอนข้ามประเทศมาเลย เสียเงินข้ามประเทศก็บ่แพงดอก 2-3 บาท โอนมาโลด โอนมาเลยนะ คันแน่ฮะ บ่ต้องมาจงมาจาดอก โอนมาโลด ยายไปแหละ ยาย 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 ยายเอ้ย กวนเก่ง ไผกวนไผเก่ง ไผกวนไผก่อน เออ ไผบอกให้มาคอมเมนต์กวนก่อนนะ ข้อยกวนคืนแหงยุ่งกว่าอีก เออ ข้อยกวนคืนน่ะหนักกว่าอยู่ดอก เออ มาคอมเมนต์กวนมาก่อน น้อง น้องมาบ่มา มาแล้วแม่ ตัวเองโอนมาแล้วแม่ ไผกวนไผก่อนอะ มาคอมเมนต์กวนแหละ เดี๋ยวสิลงง่ายๆ เด้อ คันครบ 2 ชั่วโมงอะเด้อ ให้อยู่ 2 ชั่วโมงซะก่อนจึงลง ไปเอิ้นหมู่เจ้ามานำแหม ไปแม่ เอิ้นหมู่เจ้ามาหลายๆ หั่น มันจึงได้ชั่วโมงหลายๆ หั่น ไอดีไลน์ บ่ต้องไอดีลงไอดีไลน์ดอก โอนมาโลด คันแน่ คันใจหั่น คันบัญชีเข้าข้อยให้นำหลัง เงินมันเด้งเข้าข้อยให้นำหลังโลด นี่ บ่ต้องไอดีไลน์ ไอดีไลน์นี่ เอา คันบัญชีเข้าข้อยให้นำหลังเลย ไอดีไลน์หั่น โอนมาโลด แน่ บ่ตุกติกดอก คันได้ 50,000 หั่น มื้ออื่นนี่สัตว์ฮอดเลย สนามบินก็อยู่ใกล้ๆ นี่ บ่ได้ยาก เออ ส่งที่อยู่มาพร้อม มันก็มีในอันเขียนในลิฟต์มาดิ คอมเมนต์อันนี้เขาว่าโอนค่าหยังก็เขียนที่อยู่มาอยู่ในหั่นน่ะ เขียนมาใส่โลด ถ่ายรูปหน้ามาพร้อมเด้อ โอนมา 50,000 แล้วหน้าคือปวกนี่ก็บ่เอาอีกเด้ เออ บัดนอนนำกันก็สิเอาผ้าปกหน้าไว้ตี้แนวนั้นน่ะ หน้าคือปวกนี่ก็บ่เอาเด้อ 50,000 น่ะ ตายเลย เดี๋ยวสินอนนำกันก็สิเอาผ้าปิดหน้าไว้จังซี่เนาะ ตายแล้ว อุ้ย มันก็สิบ่ลงแล้วแนวนั้นน่ะ ลุงดาวก็หัว ถึงมากวนคืนนั่นก็นั่น ดูไปกวนดีนะ เกตฮา เออ เป็นอะไรแหละ เออ ไผกวนไผก่อน เออ อย่าลงเด้อ ลงเด้อ สิปล่อยให้อันนั้นโลด สิปล่อยให้บ่อายุยืนโลดน่ะ ลงเด้อ อยู่มันฮอด 2 ชั่วโมงหั่น มากวนหั่น ไปเอิ้นหมู่มาจัก 10 คนนี่ ชั่วโมงข้อยก็ได้อยู่ 10 ชั่วโมงนี่ ไปแม่ ไปเอิ้นมา โอนมานะแม่เงินนั่นแหละ นี่ มันยังบ่เห็นเด้งเข้ามาเลยนี่ว่าสลิปมีการโอนเงินมาค่ะ เออ นั่งอยู่นี่ หน้าจออยู่นี่ยังบ่เห็นเด้งเข้ามาแจ้งเตือนเลย โอ้ย โอนมาก่อน ให้มันเด้งมาก่อน แล้วมีเงินเข้ามาให้ข่อย 50,000 บาทหั่น แล้วข่อยสิเก็บ เสื้อผ้าน่ะบ่ได้ยาก ไปซื้อเอาอยู่พุ้นก็ได้ สิเก็บไปเฮ็ดหยัง มันเปลืองเนื้อที่ สิเก็บไปเก็บมายังสิขนซื้อมาแต่พุ้นๆ เป็นกระเป๋าโลด คันโอนเงินมาให้หั่น อึดอยากพิสัง อยู่ไทยหั่น หม่องขายเสื้อผ้านั่น คะแนนมีเงินน่ะไปซื้อเอาโลดแหละ สิเก็บไปหยังแต่นี่ ให้มันหกมันเหื่อ อุ้ย เจ้าหั้นจัดห้องไว้โลดหรูๆ โลดต้อนฮับข่อยนะ เออ บ่ว่าแมงกะสาบเต็มอยู่ หนูก็แล่นอยู่ บ่เอานำเด้อนะฮะ ไขห้องเข้ามาเหม็นถึง เหม็นอับถึง ข่อยหนีโลดแต่ห้องฮะ เออ จัดห้องไว้ให้ข่อยหรูๆ โลด บอกเจ้าหั่น บอกก็ไปเช่าคอนโดก็ได้ไป อุ้ย เก็บขี้เหงื่อในห้องเจ้าหั่นออกก่อน ไล่หนูไล่แมงกะสาบหั่นก่อน เฒ่าสวัย เฒ่าสวัยกระเป๋าแป <laughs> สื่อชาว ก่อกวน ก่อกวน สนเลย <laughs> อ้าว ลุงดาวยังอยู่บ่ลุงดาว มาหัวเราะนำกันก่อนลุงดาวเอ้ย อย่าเดือง มาหัวเราะด้วยกันก่อน เออ <laughs> คุณใสสู้ๆ <coughs> ไม่ใช่ใส ลุงดาวอ่านผิดแล้ว สวัย เนี่ย ตัวซอดิ สระเอ เอย สระอะเนี่ย ตัววอเนี่ย ตัววอเนี่ย ตัววอ แล้วก็สระเอ สระไอเนี่ย เออ ไอดี